โบว์เสิร์ฟซีนหวานทะลุเงาหลังมิกค์หอบดอกไม้ช่อโตอวยพรวันเกิด เรียกได้ว่าขยับสถานะจากคู่จิ้นในจอสู่คู่จิ้นนอกจออย่างสมใจคาราวานแฟนคลับสุดๆ สำหรับคู่รักพระนางเคมีความหวานน้ำตาลผ้าอย่างมิกค์ทองระย้าและโบเมลดาสุศรีที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักชวนฟินออกมาให้แฟนๆได้อิจฉาตาร้อนอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ของสาวโบ งานนี้หนุ่มมิกก็ไม่พลาดเสิร์ฟซีนหวานอวยพรวันเกิดแฟนสาวให้แฟนๆได้ปลื้มอกปลื้มใจ ด้วยการโพสต์ภาพคู่สาวโบพร้อมกับเค้กและดอกไม้ช่อสวยลงอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นอวยพรวันเกิดหวานใจเบาๆว่า Happy Birthday นะครับและขณะที่ทางด้านเจ้าของวันเกิดอย่างโบเมลดาก็สาดซีนสวีทปนโรแมนติกไม่แพ้กัน โดยภาพเงาของเจ้าตัวและหนุ่มมิกกลางอินสตาแกรมเรียกได้ว่าผลัดเปลี่ยนกันเสิร์ฟโมเมนต์น่ารักอบอวลความหวานแทบทะลักอินสตาแกรมกันเลยทีเดียว เห็นดีกรีความหวานไม่ลดละไม่ว่าจะวันพิเศษหรือวันธรรมดาของคู่นี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆแห่คอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ทีเดียวเลยล่ะค่ะ